สวัสดีครับ ก็ อยู่ผมครับ The Destiny ครับ วันนี้จะมา แนะนำสกิลของ Zed นะครับ แล้วก็จัด rune อะไรด้วย เห็นมีคนหลายคนเรียกร้องมานะครับ ผมก็จัดให้ครับ นี่ Passive ครับ Contempt for the Weak ครับ ก็คือถ้าเลือดอีกฝ่ายเหลือต่ำกว่า 50% จะทำความเสียหายเวทเพิ่ม 1 ครั้ง ต่อมาครับ Laser Shuriken ครับปาชูริเคนไปด้านหน้าครับ อย่างนี้ครับ Laser Shuriken เดี๋ยวนะแป๊บนึง โดยที่ Laser Shuriken เนี่ยเมื่อโดนศัตรู ครั้งที่ 2 จะ ทำให้มันเบาลงนะครับ เนี่ย121 กับ 73 ต่อมาครับ Living Shadow ครับ โยนร่างเงาไปแล้วก็สวาปกลับมา แต่ว่าเราไม่สามารถกลับไปที่เดิมได้นะครับ นี่ครับ Living Shadow ร่างเงาเราก็จะใช้ชูริเคนด้วยเหมือนกัน ถัดมาครับสกิลนี้ครับ Shadow Slash ครับ กวาดรอบตัวอย่างนี้ครับ กวาดรอบตัวอย่างนี้ครับ Shadow Slash โดยที่คนที่โดนก็จะโดน slow ไปด้วยครับ ก็ทำให้ถ้าไม่ตายนะครับ Death Mark ครับ กากบาทนี้แล้วทิ้งเงาไว้ที่ตัวที่เรา นี่ครับ พอผ่านไประยะเวลาหนึ่งก็จะระเบิดออก นี่ โดยความสามารถของ Death Mark ก็คือการสะสม damage ที่เราทำได้ใส่เป้าหมายนะครับ แล้วเอามาระเบิดทีเดียวครับ ต่อไปเรามาดูการใช้ Death Mark แบบที่เขาใช้กันนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยคนที่แบบเขาจะเล่น Zed ไม่ค่อยเป็นเขาจะทำอย่างนี้ใช่ไหม โดย ถ้าเป็นผมใช้นะ ผมจะใช้อันเนี้ยเฉพาะตอนที่คิดว่าฆ่าศัตรูได้แน่นอน เอาไว้เพิ่มระยะให้เราวิ่งเข้าไปทัน แบบเห็นเป้าหมายเลือดน้อยกำลังจะหนีอย่างเงี้ยวิ่งอยู่วิ่งหนีอยู่แล้ววิ่งตามไม่ทันแล้วเรากดเข้าไป นี่ครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยการใช้ Death Mark นี่ เขาจะใช้อย่างนี้ครับ ให้สามารถทำ damage ได้มากที่สุดนะครับ อาจจะโยนอย่างนี้ โดยที่เราจะชูริเคนให้โดน3อันนะครับ นี่ครับ แต่ผมกดไม่ค่อยไวเท่าไหร่ อาศัย auto ก็ได้ครับเนี่ย ก็ตีปกติไปด้วย นี่ครับ ประมาณนี้ครับ โดย ทำไมเราต้องวางอย่างนี้ใช่ไหมเราก็บอกไปแล้วว่าเราจะโดนปาชูริเคนให้โดน3อัน เพราะว่าจะได้ damage ที่สูงที่สุดใช่ไหม แล้วก็ยังสามารถเอาไว้หลบ skill ได้ด้วยนะ เนี่ย พอเขา skill มาใส่เราเราก็หลบไปทางนี้พอเขา skill อีกเราก็หลบไปทางนี้ หลังจากเรา combo เสร็จ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็เวลายืนเลนเนี่ยเราจะมีการใช้ combo ที่เวลาสมมุติเราไม่มี ulti อ่ะ เป็นนึงนะ ulti เรา cooldown เงี้ย เราก็จะมีแค่ skill นี้ใช่ไหม วิธีเล่นของเราเราจะไม่เข้าไปสดมากนะครับ เราจะรอ combo ที่ใช้จะเป็น W Q E อย่างนี้ครับ เอ้ยอะไรวะ W 1ไม่ใช่ W 2 1 3ดิ combo ที่เราใช้นะ 2 1 3 อย่างนี้ครับ หรือว่าจะเป็น2 3 1ก็ได้ พอเราไม่มีท่าไม้ตายใช้ ดูนะครับ ถ้าเป็น2 1 3จะเป็นอย่างนี้ 2 3 1เป็นอย่างนี้ ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าผมเห็นเขาแนะนำมาว่าให้ใช้2 1 3มันจะไวกว่า เนี่ย เวลาเราจะสู้ใช่ไหมก็อย่างนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากเซตเนี่ย แค่เราต้องใช้ท่าไม้ตายให้เป็น แล้วพยายาม อย่าให้ชูริเคนเนี่ยผ่าน creep พยายามให้ชูริเคนผ่านทั้ง2ตัวเลย มันจะแรง เพราะว่ามันจะไม่โดนลดทอน damage นะครับ ก็ตี auto attack เสริมไปด้วย จุด ignite ประมาณนี้ครับเวลาเล่น item ที่น่าใช้ของ Zed นะครับ Zed เนี่ยเป็นสายที่ต้องระเบิด damage ใช่ไหมสาย burst เป็น mid สาย burst ดังนั้นเราจะเล่นเป็นสายที่เขาเรียกว่า lethality นะครับ หรือว่าการโจมตีจุดตายนะ มันคล้ายๆเจาะเกราะนะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ ก็คือผมก็บอกไม่อธิบายไม่ได้เหมือนกัน เนี่ย item แรกที่เราจะออกก็คือโยมูกดเบด นะครับ ทำไมเราไม่ออกดัตเบดก่อนทำไมเราออกโยมูก่อน โยมูเนี่ยช่วยทำให้เราคล่องตัวนะ เพราะได้วิ่งเร็ว สำหรับต้นเกมเนี่ยเราไม่ได้ใช้ดัตเบดอยู่แล้ว เราหวังผลดัตเบดไม่ค่อยได้อยู่แล้วต้นเกม นะแล้วก็ออกโยมูเป็นอันดับแรก ชิ้นต่อมาผมจะเล่นเป็นดัตเบรกนะครับ ดัตเบรกเวลาเราทำ damage ใส่จะคล้ายๆเดนมาร์กเลย จะมีการ slow แล้วก็ระเบิดด้วยนิดหน่อย ครับ แต่ว่าเป็นการโจมตีปกติก็ระเบิดอย่างเงี้ยออกมา รองเท้าที่ผมเล่นนะครับ ผมจะใช้รองเท้าเคลื่อนที่เร็วนะครับ แล้วก็ของก็ออกตามสถานการณ์นะครับ โดยที่ผมจะออกเป็น Quicksilver ครับ กับ Zhonya ครับ ถ้าผมสมมุติว่าผมเล่นเกมธรรมดาแล้วผมเจอ Zed เหมือนกัน ผมก็จะออก Zhonya เอามากันท่าไม้ตายของ Zed นะครับ ถ้าเจอแบบ CC หนักๆก็ออกเป็นนี่ครับ หรือว่าถ้าเราเจอตัวที่สามารถจับเราได้แล้วก็ออก Zhonya ไป ครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็ได้แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นนี้นะ ชิ้นต่อไปเป็น Black Cleaver ครับ ได้ค่าเจาะเกราะ นี่ครับ ลดเกราะ เวลาตีไปเรื่อยๆ ลดเกราะ ได้ stat ด้วยนะ เพราะว่ามันมีผลของเสกออกมา ใช้แล้ววิ่งไว ตีแล้วจะได้วิ่งวิ่งเร็วด้วยนิดหน่อย ถัดมาครับผมจะเล่นเป็น เอาจริงถ้าเล่นเป็นอันนี้ก็ได้ แล้วแต่เรา Umbral Glaive ก็ได้ Umbral Glaive ได้ Lethality นะครับ ได้ค่าเนี่ยเจาะเกราะบวก10เนี่ย Sabotage ก็คือ Lethality นะครับใน PC ก็เรามา combo กับ 2 ชิ้นนี้ได้ แต่ว่าเราใช้เป็น Mortal Reminder ก็ได้ ได้เจาะเกราะเหมือนกัน เราได้ตัดเลือดด้วย หรือว่าถ้าเราเจอตัวเวทที่ burst เราทีเดียวหาย เราจะเลือกเป็นออกมา Maw of Malmortius นะครับ อันนี้แทน ส่วนตัวผมจะใช้ 2 ชิ้นนี้มากกว่านะครับ Maw of Malmortius แล้วก็ Mortal Reminder ครับ Maw เนี่ย สมมุติเราเจอ burst ใช่ไหม ต้นเกมเราโดนแบบ combo เดียวหายเลย เราไม่จำเป็นต้องรอออก อันเนี้ยเป็นชิ้นที่ 5ใช่ไหมครับ เรามารัดออกอันนี้เลยก็ได้ชิ้นที่ 2 โดยที่เราจะขึ้นเป็น Hexdrinker ไว้ก่อนนี้ครับ ได้ไอ้นี่เหมือนกัน ได้โลเวท ก็คือทำให้เราโดน burst ไม่ตายนะครับ แล้วเราค่อยไปออก Duskblade ต่ออย่างเงี้ย เราต้องยอมรับนะว่าเราจะเสีย stat ไป ว่าออก Duskblade ช่วงนี้ไปออกรองเท้าต่อแล้วแต่เราอะ แล้วก็มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้แทน อ่ะ ถึงไหนแหละ ถึงว่าออกมาแทนใช่ไหม เวลาเจอเวท ชิ้นสุดท้ายออกเป็น Guardian Angel นะครับ กันตาย หรือว่าถ้ามั่นใจว่าเราเกิดมากๆ เราก็ไม่ต้องออกก็ได้ไปออกอย่างอื่นแทน เป็น Death's Dance หรือว่าอะไรเงี้ย อ่ะ โอเค ต่อไปไปดู rune กัน rune เนี่ย rune ใหญ่ไง fix Electrocute แน่นอน ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว เพราะว่าเราใช้ combo ชูริเคนใช่ไหม2 3 1ชูริเคนมันจะ แล้วก็ Electrocute มันจะออกทันทีเลย ระเบิดทันทีเลย เออ อันที่ 2 ผมใช้ Triumph นะครับ เพราะว่าเวลาฆ่าได้ เราจะได้เลือดคืนนะครับ แล้วก็กดกลับที่เดิมได้ กันตายอีกต่างหากว่าดีที่สุดของเซตละ หรือไม่บางคนก็อาจจะใช้เป็น Gathering Storm ก็ได้ครับ เพิ่มค่า Adaptive ทุกๆ2นาทีแต่ผมว่าดีสำหรับพวก carry มากกว่านะ แต่ผมเลือกเป็น Triumph นะ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่า คือ Zed มันใช้ Energy เป็นพลังงาน มันไม่ได้ใช้ mana ในมันบอกฟื้นฟู mana แล้วก็ HP ใช่ไหม ผมเอาไปลองเล่นแล้วมันไม่ได้ mana นะ ผมก็เลยจะเปลี่ยนเป็นอันนี้แทนครับ ไททันครับ เวลาฆ่าศัตรูเราจะได้เลือดเพิ่ม แล้วก็มี 4% Tenacity ด้วยนะครับ กันเขาเรียกอะไร กัน slow ลด ไม่ใช่กัน slow เขาเรียกอะไร ระยะเวลาที่จะถูก stun ถูก slow ถูกจับอะไรพวกนี้ลดลงนะครับ หรือไม่ใครจะเล่นเป็นไอ้นี่ก็ได้ Spirit Walker ก็ได้ แต่ Spirit Walker ได้แค่กันได้ให้เลือด 50 แล้วก็ 20 ต้าน slow ส่วนตัวผมเล่นเป็นไททันดีกว่า ได้ Tenacity ด้วย เล่นเดี่ยวของดีสำหรับเล่นเดี่ยวนะ ก็คือ Sweet Tooth ครับ Sweet Tooth ได้ Honey Fruit ได้เลือดเพิ่มขึ้น แล้วได้เงินด้วยสำหรับเลนที่ยืนเดี่ยวนะดีมาก Honey Fruit ทำไมไม่ใช้ Hunter Genius ใช่ไหม Hunter Genius ได้ค่าแล้วได้ลด cooldown ด้วย Hunter Genius ไม่จำเป็นครับ เพราะว่าของเราออกลด cooldown มันก็จะลดเกิน 40% อยู่แล้วนะครับ เนี่ย 10% 10% 20 10% เห็นไหมเกิน 50% แล้ว เกมนี้ก็คือลด cooldown ได้สูงสุดแค่ 40% นะครับทั้งหมด ดังนั้นเราก็เลยไม่ออกรองเท้าที่มันเป็นรองเท้าลด cooldown ด้วย โอเคก็ประมาณนี้ครับ ของแล้วก็ rune นะครับ เดี๋ยวไปดู gameplay กันเลยครับ เวลาเล่น Zed เนี่ยพยายามเขาเรียกอะไร พยายามเหลือเลือดไว้เยอะๆนะครับ ให้ถึงเวล3ก่อน
Balance is a fool's master. The truth lies in darkness.
เราไม่เวลกัน
Secrets kept are weapons wasted.
เวลา laning phase อย่างเงี้ยเราควรตีปกติไปเลยนะครับ เพราะว่า Zed เนี่ย ตีปกติแทบจะแรงที่สุดในเกมอยู่แล้ว หรือว่าแรงสุดเลยนี่แหละ ตัดไป อ้าวผมได้คลิปกลับบ้านหน่อย Zed มันมาแล้ว ออกของก่อน เอ๊ะเขาจะไม่ให้เรากลับ ผมขึ้นเป็นนี้ก่อนนะ ขึ้นเป็น Warhammer ก่อนนะ
Wasted.
เพราะว่ามันได้ลด cooldown แต่ว่าใครจะเอา damage ก็ขึ้นเป็น Silent Dirk ได้ครับ ยังไม่ต้องกลัวนะเนี่ยเห็นไหมเขาต้องกลัวเราว่าเรามีของ ถ้าไม่มี ulti เนี่ยพยายามเล่นตาม combo นะครับ ก็คือ W E เอ้ยไม่ใช่ W ดิ2 3 1 หรือไม่ก็2 1 3 ก็ได้แบบเนี้ย เห็นไหม ผมโดนคลิปตีนะ ไม่อยาก trade เยอะ เขากลัวเราได้ไหม เพราะเรา5ก่อน ไป ดัน creep เข้าป้อมเห็นไหม เวลาเขาสมมติเขากลับบ้านแล้ว creep เข้าป้อมอย่างเงี้ยเขาก็จะเสีย creep ได้แหละ ต่อไปผมขึ้นรองเท้าก่อน ผมจะไม่ขึ้นรองเท้านี่นะผมขึ้นรองเท้าวิ่งเร็วนะ เพราะว่าเซตเดี๋ยวเอาของต่อไปมันก็ได้ลด cooldown ครบ เนี่ยผมมี 10% แล้ว cooldown ทั้งหมดมันลดได้สูงสุด 40% นะ ปิงทุกวันปิงตลอด มันจะมาเก็บไอ้นี่เรานะเบอร์รี่ มาตัดเบอร์รี่เรา โอ้ยไอ้นี่หมด energy หมด ถ้าเรามั่นใจว่าเราฆ่าได้จริงๆเราค่อย W เอ้ย W อีกแล้วถ้า2เข้าไปก่อนนะ แต่ว่าถ้าเรา รู้ว่า ถ้าเราทำระยะแล้วเราฆ่าไม่ได้เราก็กด อันติเข้าไปเราก็วาง อย่างเงี้ยผมจะเข้าอย่างเงี้ย ผมก็กลับ ไม่ตายแต่ว่า <laughs> โลมากก็ไม่ตาย เสียดายนะไม่มีอีกไหน โดนดึง ผมปิงนะ เห็นไหมถ้าเราอันติหลังอะเราชนะแหละ ไม่กลับเลย ยังไม่เสียแฟต ยังมาช่วยเพื่อนหน่อย เพื่อนเอาเพื่อน เฮ้ย missing อะไรวะปิงได้ด้วย
Survive.
ยิงสลัวแล้ว เออแหละ ไปกลับไปดันต่อ เวลาไม่มีอันติเนี่ยพยายามอย่าเข้าไปสดมาก เราพยายามคอมโบ 2 3 1 เอานะครับ
Your team has slain the Rift Herald.
กลับก่อน ไม่เอาแล้วกูดาวมาเอา damage เลย
Turret destroyed.
อีกไม่กี่บาทก็ได้แล้วก็ต้องกลับอีกครับ Zed ฝั่งนู้นเยอะเลยนะ Zed เพิ่งจะมีตั้ง 4,000 เฮ้ยมาไหม เลนอยู่นู่น เดี๋ยวระเบิดเลน
Turret is under attack.
โอ้โหเพื่อนให้มันเอาป้อมฟรี ทำจริง
Turret is under attack. Turret lost.
โอ้โหเอ้ยอะไรเนี่ย
Enemy slain. You are unstoppable. Enemy turret destroyed.
ผมไม่พูดผมใช้สมาธินะครับ เกือบตายแล้วเหมือนกันว่าจะแฟด อ้าวชิบหาย ตายล้อมมอบเลย
Enemy killing spree. Shut down.
เอาเป็นไอ้นี่นะ ทำไมผมเลือกออกซอนย่านะเพราะว่า เอาไว้กันเหนียวตอนที่โดนอันติ Zed อีกฝั่งนะถ้าผมไม่เจอ Zed อีกฝ่ายนะ ผมจะขึ้นเป็นไอ้นี่ ผมจะขึ้นเป็นนี่นะครับควิกซิลเวอร์แซดนะ เพราะว่า เขาเรียกอะไร Quicksilver Sash เอาไว้ลบซีซีนะ ขึ้นเป็นแบ็คเซเวอร์ต่อ
Not fear the shrouded path.
พยายามล้วงตัวแบบบางๆให้ได้นะเมื่อกี้แจ็คไม่ควรอันติเลยนะแต่ว่าเขาพลาดเองนะ ที่มาสู้เรา เราของเยอะขนาดนี้ เราไม่ควรยุ่งกับแจ็คเลยนะ
Kept our
แน่แน่เห็นไหม
Engage.
เกตเลยล่ะแจ็คนุ้ย คือผมเข้าแจ็คไม่ได้แน่นอนยีกับแจ็คเนี่ยเสี่ยงเกิน ต้องแบบรอเขาสไลด์ยีก็รอถ้ากด skill หนึ่งไปก่อนแล้วค่อยสู้ เอาเอ็นเรียวดีกว่า
Ally slain. You have slain an enemy. Slain. Shut down.
เสียอย่างเดียวนะเวลาเล่น Zed เนี่ยผมรี energy ไม่ทันนะ มันแบบมันไม่ต่อเนื่อง
Double kill. Enemy slain. On my way.
บนยับ
On my way.
กลับวิ่งกลับ
Dragon has spawned.
บนกันบนหน่อยเพื่อน เฮ้ยกลับไหมล่ะ
Retreat.
โอ้โห ถอยถอยถอยมารับแล้วถอยเถอะ รอท่าหนึ่งครับเฮ้ยยังเก็บหมดเลยโอ้โห จิตใจ
On my way.
รอเข้าเอ็นเรียวอยู่เนี่ย3 2 1โอชิบหาย เยอะเกินเยอะเกิน
Rampage.
ตายอยู่ดี
You have been slain.
อย่าทำแบบนี้นะตัวอย่างที่ไม่ดี หิวอะไรขนาดนั้น
Ally slain.
จริงนะถ้ากลับเราก็ไปเอาของนะ มาดันกลางได้มาเอามังกรได้ คนมันหิวนะ
Ally slain.
ไอ้จินมันก็ไปไกลหวาดก็ไม่มีสักอัน จะเอาป้อมนี้ไม่มีหวาดอย่าทำนะครับอย่าหาทำนะ สมมติว่าไม่มีหวาดเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ไม่มีหวาด
The dragon.
เราดันไปถึงนี่แล้วก็โดนเข้าอยู่เลยนะเข้ามาจากทางนี้
Turret is under attack.
มาถึงนี่ได้บ้าง เงี้ย
Turret lost.
ถ้าแพ้ทุกคนก็จะได้เห็นแค่เป็นช็อต
Kill.
ถ้าชนะก็ได้เห็น gameplay นะ
Slain. Ally slain. Under attack. Shut down. You have slain an enemy. Middle turret is under attack.
เฮ้ย อ้าวเอ็นเลียว
Enemy slain. You have slain an enemy.
นี่ผมตัดสินใจเข้าเพราะเอ็นเลียวมัน แอคเซนชิพไปนะ
On my way.
มัน skill 3ไปแล้วมันก็ไม่มี skill หนีเพราะมันแฟลตเพิ่งแฟลตไปผมจำได้ ใจเย็นเด้อ เรา creep ดันเข้าไปก่อนเด้อ นี่เล่นแบบปิงๆเลยเนี่ยพูดจริงเลยนะ ผมส่งเรื่องไปหลายรอบแล้ว
Destroyed.
เรื่องไอเนี้ย เรื่องที่มัน
Ally slain.
โอ้ยเนี่ยปิงจริงๆ ตีไม่ได้เมื่อกี้ กลับก่อนเพื่อน โอ้ยเกือบแล้ว อยากได้เลดว่ะมารีเลือด อ้าวมีอยู่นี่หว่าที่ตัวเอง อยากได้อะไร ด้านบนดีกว่า เลดมัน OP นะผมว่าดูรีเลือดโคตรไวเลย damage หลักเรามาจากชูริเคนนะเนี่ยเลเฟชูริเคนนะ ใช้ทีหนึ่งก็ stamina ก็จะหมดเหมือนกันนะเนี่ย
Enemy turret destroyed.
ไปกลับบ้าน ถ้าเราชูริเคนพลาดเมื่อไหร่นะ ulti เราระเบิดไม่ตายแน่นอน แล้วเสริม เวลาเราเข้าไปล้วงเราเสริม damage ด้วยกันตีปกติ เอาเป็นนี่นะ Mortal Reminder ดีกว่า ไปเนี่ย เพราะว่ายีมันจะได้ตีและไม่เด้งเลือดแจ็คด้วย เซตฝั่งนู้น16บอมเดินมา เร็ว เร็วบอม
Killing spree.
เฮ้ย <laughs> ผมเอา rune ฮันนี่ฟรุตมา เก็บตังค์ ดูมันยืนกัน จะล้วงไงล่ะจ๊ะ เพชรเหลียวนี่น่าโดน <laughs> วิ่งหนี เฮ้ย อย่าหาเรื่อง อย่าหาเรื่อง
It's kept our weapons.
เปล่าแจ็คดีกว่า
Bottom turret is under attack.
ว่าผมเอาได้ ว่าผมเกิดมาก แจ็คหวาดไม่ปากละสิ ว่ามันเข้าไปสู้บลอมแน่นอน เห็นไหม
No technique is forbidden.
เอ้ย ปิง ปิง
Ally slain.
บลอม เข้าไม่รอ ตาเอ
Top turret is under attack. You are on a killing spree.
จะลัดเราอีก ทำจิตใจทำด้วยอะไร
Turret is under attack.
เพื่อนเอาบอลลอนไหม
My way.
หามุมก่อน ถ้าเราไม่มีติเราต้องหามุมเข้านะ เราอย่าบวกตรงๆนะ ไม่ทัน แน่แน่ เนี่ยมันอยู่กันเนี่ย
Tradition is the
รอเพื่อนเข้านะ
wisdom.
เฮ้ย เอาเลยเหรอ ใจะเย็น
Dragon has spawned. Rampage.
ฟัก
Enemy slain.
เนี่ยสัญญาเนี่ยมันแก้ทางได้เนี่ย
You have been slain.
<laughs> กดสัญญาไม่ทัน
Ally slain.
แต่ท้ายก็เห็นผมโยนเนี่ย เกิดเกิน ทีมเกิดเกิน
Enemy double kill. Ally slain.
ที่ผมบอกทำไมแพ้แจ็คใช่ไหม เพราะว่า เวลาแจ็คมันควงคาถาควงเขาเรียกอะไร ควงไอ้ด้ามมันอ่ะ มันจะตีธรรมดาไม่เข้านะ มันจะขึ้นมาดอดดอดดอน เอ้าชิบหายตายกันหมด โอ้ my god เอาจริงอยากได้บอลลอนนะเนี่ย ยอมแพ้อะไรล่ะ ใครไปกด
Balance is weakness.
Ally slain. Enemy slain. Double kill.
โอ้โห
Triple kill. Killing spree. You have been slain.
เอามัน เอามัน จบเพอะ
Enemy double kill. Enemy killing spree.
จบเพอะ
Attack the turret. Group.
ทำไมเพื่อนหิวจังวะ มาแล้ว เฮ้ยสวย บอมบอมบอม อ้าวยีไม่เอา เอาจริงไม่น่าไปนี่นะไม่น่าไปยื้อมันนะเอาป้อมดีกว่า เอาป้อมเสร็จเดินกันมาบาลอน โอ้ย เนี่ยมีทรงมีแววแพ้เนี่ย ยีกับแจ็คเนี่ยมันโหด
On my way.
ท้ายเกมเราจะสู้ยาก เฮ้ย ทำจริง สองคน เพื่อนกัน
Kept our weapons.
ทันไหวแล้ววะ ไหวเอาไหวแล้วเดี๋ยวคนอื่นมาซ้อนนี่คือชิบหายเลยนะ แพ้เลยนะ นั่นไงมาละบอมบอมบอมอย่าตายอย่าตายเออ
Has slain Baron
ไอ้บอมอย่าตาย
You have slain an enemy.
อย่า หิว
Shut down.
Stamina หมด ผมไม่ชินเลยว่าเอ๊ะต้องใช้ rune อะไรถึงจะได้ energy ต้องเปลี่ยนเป็น mana flow band ดูด้วยเหรอ ไม่ชัวร์เหมือนกันว่า ผมเอาไอ้นี่มาที่มันเพิ่ม mana ตอน mana กับเลือดถ้าอะไรเหลือน้อยกว่า แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันได้ไหม ว่ามันไม่ใช่ mana มันเป็น energy ก็เลยเอามามั่วๆไปก่อน ตอนนี้ยังไม่กระจ่างนะก็เลยใช้ energy ไม่พอ เพราะถ้าแรกมันใช้ energy เยอะ ทันป้อมเพื่อนมาดูรถถังยิง ปุ้ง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  โอ้โห
Enemy slain.
อยากกลับไปเอานี้มาเลย
Enemy slain.
เฮ้ยจบแล้ว <laughs> โอเคประมาณนี้ครับตอนนี้เห็นผมโยนหลายหลายรอบนะเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ชำนาญไม่ได้ช่ำ zed นะเพิ่งซื้อมาเล่นมีคนเรียกร้องมาว่าอยากดู zed ไปกดไป อย่างน้อยเราก็สู้ zed อีกฝ่ายได้แล้ววะ14 MVP เฉยโอเค ไป เป็นไงกันบ้างครับคลิปนี้ ก็ถ้าชอบตัวอะไรก็เดี๋ยวมาทำให้ครับถ้าใครอยากเล่นอยากดูนะ ก็ถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดซับกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ